ราชเนี่ยโรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาลเนี่ยคึกคักมากนะครับโดยเฉพาะในตัวเมืองไปกันเนืองแน่นเลยเพราะว่าอะไรช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเอาของเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะครับดังนั้นพอจบเทศกาลเสร็จปุ๊บเนี่ยคนก็เลยแบบหมุนเงินไม่ทันเนาะไปสำรวจดูนะครับที่นี่คือสถานธนานุบาลเทศบาลนครราชสีมาสาขา2ถนนโพกลางอำเภอเมืองของจังหวัดนครราชสีมาเอาของมีค่ามาจำนำแล้วของส่วนใหญ่คืออะไรพี่กิ้งดู
ทอง
ทองคำฮะ
แล้วช่วงนี้กำลังแบบพุ่งปรี๊ดเลยอ่ะ
ราคาขึ้นทองคำรูปพรรณแล้วก็ทองคำแท่งก็มีด้วยผู้จัดการสาขานะครับคุณสิริพันธ์ควรหาครับก็บอกว่าสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเอามาจำนำกันเยอะสุดเลยก็คือทองคำนี่แหละคุณผู้ชมส่วนของมีค่าอื่นๆนะครับก็จะมีเครื่องครัวเครื่องมือช่างเครื่องใช้ไฟฟ้ากีตาร์จักรยานของเก่าของสะสมเนี่ยก็มีเห็นประปรายอยู่บ้างแต่ทองคำเนี่ยจะเยอะมากเมื่อวานวันเดียวนะ
อืม
50 บาทรวมกันแล้ว
โอ้โหนี่คือราคาทองอย่างเดียวเลยเนาะ
เอาทองมารวมกันเนี่ย50
อุ้ย
บาทนะครับส่วนคนที่มาไถ่ทองคำคืนเนี่ยมีน้อยนะถ้าเทียบสัดส่วนก็คือ1 ต่อ 3แปลว่าเอามาจำนำ3คนไถ่คืน1 คน
เออ ไม่แล้วเขาปล่อยขาดกันบ้างไหม พี่กิ้งจะไปรอช้อนซื้อ
อย่า
<chuckles> เออได้อย่างเงี้ยได้ราคาดี
<laughs>
น่าจะถูกกว่านะเออมาเก็งกำไรอ่ะ
โอ้ช่วงนี้ ได้ราคาดี ช่วงนี้ได้ราคาดีบางคนนะทองที่เอามาจำนำน่ะซื้อตั้งแต่บาทละ 18,000 อ่ะ
โอ
อืม
วันนี้ถ้าเอาไปก็เหยียบ
้ย
40,000 นะ
คุ้มเลยค่ะ
ถ้าเอาไปจำตอนนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งไปดูที่ชัยภูมิฮะช่วงเช้าเมื่อวานนี้เลยชาวบ้าน เดินไปที่ร้านทองไปโรงรับจำนำเพราะนั้น2จุดนี้จะมีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับโรงรับจำนำเนี่ยเขาก็จะเอาข้าวของเครื่องใช้ของมีค่าไปจำนำแลกเงินกันแหละเพราะช่วงสงกรานต์เนี่ยพี่น้องกลับมาเยี่ยมบ้านก็อาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากหมุนเงินไม่ทันนะฮะความนิยมสูงสุดที่เอามาจำนำก็คือทองคำรูปพรรณเพราะว่าช่วงนี้ราคาสูงก็จะได้เงินดีกว่าของประเภทอื่นๆครับโดยคุณศิววัฒน์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่โรงรับจำนำเทศบาลเมืองชัยภูมิเนี่ยก็บอกว่าประชาชนนะที่เอาของมาจำนำเนี่ยมากกว่า200 คนเอาสิ่งของมีค่ามาจำนำถ้าเทียบกับช่วงปกตินี่ถือว่ามากกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าเมื่อวานนี้มีคนเอาทองคำเนี่ยมาจำนำรวมกันนะทุกคนเอามารวมกันแล้วเนี่ยโรงรับจำนำรับจำนำทองคำไปแล้ว100
อืม
กว่าบาท
โอ
ที่ชัย้ภูมิฮะส่วนคนที่มาไถ่ทองคำคืนช่วงนี้ก็จะยังมีน้อยอยู่คือเขาเอาเงินไปหมุนอยู่นะอาจต้องให้ระยะเวลาสักพักหนึ่งพอหาเงินได้ใครจะไม่อยากไถ่ทองคืนเนาะ
ค่ะ จริง
ใช่สะสมไว้มีแต่เพิ่ม
บางทีทอง ใช่สะสมเอาไว้แล้วบางทีคือเป็นมรดกตกทอดมาพ่อให้มาแม่ให้มาก็เอามาต่อเงินก่อนช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเก็บเงินได้เมื่อไหร่เดี๋ยวไปไถ่คืนแล้วกัน
อืม